กราบสวัสดีนะคะ วันนี้ได้มีโอกาสออกมานอกสถานที่ ได้พามาชมวัดป่าแห่งหนึ่งนะคะ กราบขออภัยด้วย เสียงไม่ค่อยมีนะคะ หวัดลงคอค่ะ แต่เราจะไม่ได้เข้าไปภายในนะคะ เราจะอยู่ข้างนอก อันนี้คือวัดป่านาทุ่งเหนือนะคะ แวดล้อมต่างๆก็จะมีแต่ป่านะคะ อันนี้เราจะให้ชมด้านนอกนะคะ เพราะว่าข้างในนั้นท่านยังไม่อนุญาตให้เข้าไปนะคะ เนี่ยค่ะ รอบสถานที่ก็จะมีแต่ป่ารายล้อมไปหมดเลยนะคะ มีแต่ป่านะคะ ชื่อของท่านก็คือวัดป่านาทุ่งเหนือนะคะ วัดที่ต้องการบูรณะอีกมากมายนะคะ ท่านใดที่มีจิตศรัทธาก็ ก็แล้วแต่จะติดต่อนะคะ จะพาเดินชมบริเวณข้างนอกนะคะ แวดล้อมไปด้วยป่าค่ะ มีเสียงนกเสียงกานะคะ นี่ค่ะ ไกลจากในหมู่บ้านมาก็ประมาณสามกิโลนะคะ ส่วนด้านในของวัดก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ นะคะ ก็จะเป็นป่า รอบข้างก็จะเป็นต้นยูคาลิปตัสนะคะ มองลงไปข้างล่างก็จะเป็นคลองน้ำ เป็นคลองน้ำที่แห้งขอดนะคะ ที่ตรงนี้เป็นที่ทำมาหากินของชาวบ้านนะคะ ก็จะพากันมาเก็บเห็ดเนาะ ตรงนี้แหละที่เขาพากันมาเก็บเห็ดช่วงหน้าฝนนะคะ ที่ทำมาหากินของชาวบ้านเขาเนาะ เราก็จะไม่กล้าเข้าไปเลย แล้วก็จะให้ชมแต่ข้างนอกนะคะ แล้วก็หมู่มวลแมกไม้ เดี๋ยวพาไปชมข้างล่าง ว่าจะมีน้ำเหลือเยอะแค่ไหนนะคะ วันนี้พาลุยป่านะคะ พาลุยป่ายังไงคะ คลองน้ำ คลองน้ำไม่มีน้ำเลยนะคะ คงจะกันดารไปอีกตั้งหลายเดือนเนาะ รอน้ำฝนมาเยียวยา นี่แหละค่ะ ธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติในป่า ก็จะมีเสียงนกเสียงการ้อง นานๆทีก็จะมีรถผ่านมาเนาะ เห็นตรงนู้นมีต้นไม้สวยๆนะคะ เดี๋ยวพาไปชมนะ เดินชมบรรยากาศข้างทางไปด้วย ดูต้นไม้เขียวชอุ่มนะคะ อากาศร้อน เราก็มาดูธรรมชาติเนาะ ต้นยูคาลิปตัส นี่แหละค่ะ บริเวณท้องทุ่ง ก็จะมีรถผ่านไปมานะคะ จะพาไปชมดอกไม้เนาะ ที่หน้าวัดข้างโน้น จะมีดอกไม้ปลูกสวยงามเลย นะคะ สวยนะคะ ก็จะปลูก เลยไปถึงหน้ากำแพงนะคะ สงสัยจะเป็นทางที่เขาทำเป็นทางเข้าวัดใหม่เนาะ เดี๋ยวเราจะต้องติดตาม ไปดูในคลิปที่สองนะคะ คลิปนี้ก็กราบขอบพระคุณนะคะ ที่รับชม คอยชมคลิปต่อไปนะคะ